สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ฟ้าพิม ชาแนลค่ะ วันนี้พิมจะพาเพื่อนๆมารู้จักกับอีกหนึ่งไม้ประดับไม้มงคล ที่นิยมปลูกกันอย่างแพร่หลายนะคะ ด้วยการดูแลที่ไม่ยุ่งยาก ชื่อและความหมายของเขาก็เป็นสิริมงคลนะคะ นั่นก็คือต้นวาสนานั่นเองนะคะเพื่อนๆสำหรับต้นนี้พอพิมพ์เห็นความสวยงามโดดเด่นของเขาแล้ว พิมพ์ก็อดที่จะทำคลิปมาฝากเพื่อนๆไม่ได้นะคะ เรามาทำความรู้จักกับต้นวาสนากันเลยนะคะเพื่อนๆ ต้นวาสนาถือเป็นไม้เสี่ยงทายของคนไทยโบราณนะคะ ชื่อวาสนามีความเป็นสิริมงคล โดยเชื่อกันว่าหากปลูกต้นวาสนาไว้ในบ้าน และดูแลอย่างดี จนเขาออกดอก จะช่วยให้คนในครอบครัวได้รับโชคลาภ ปรารถนาสิ่งใดก็จะได้ดังหวังนะคะ อีกทั้งยังช่วยส่งเสริมให้มีความเจริญรุ่งเรือง และความมั่นคงนั่นเองนะคะเพื่อนๆ ในการขยายพันธุ์ของต้นวาสนานั้น ขยายพันธุ์ไม่ยากเลยนะคะ เพียงตัดลำต้นเป็นท่อนๆ ให้ยังมีใบติดอยู่ ยาวประมาณ 6-8 นิ้ว แล้วเลือกวิธีการปักชำในกระถางชั่วคราวก่อน จากนั้นรดน้ำพอประมาณ จนเขาแตกหน่อแตกใบ และมีราก ก็สามารถย้ายลงไปปลูกในที่ที่เราเตรียมไว้ได้เลยนะคะ จะเลือกปลูกในกระถางหรือปลูกลงในดินก็ได้นะคะเพื่อนๆ และการเลือกวางจะวางไว้ในอาคาร หรือในที่ร่มก็ได้นะคะ เพียงแต่ในห้องที่เราวางนั้นต้องมีอากาศถ่ายเท และถ้าจะให้ดีต้องมีแสงส่องถึงด้วยนะคะเพื่อนๆสำหรับการปลูกต้นวาสนานั้นปลูกได้ทั้งบนพื้นดินและในกระถางนะคะ แต่วิธีการปลูกจะแตกต่างกันเล็กน้อย การปลูกบนพื้นดิน หากแปลงปลูกเพื่อประดับบริเวณบ้านและสวน ขนาดหลุมควรจะเป็น 30 คูณ 30 คูณ 30 เซนติเมตรนะคะ โดยใช้ปุ๋ยคอกหรือปุ๋ยหมัก และดินร่วนในอัตราส่วน 1:2 ผสมดินปลูกนะคะ ส่วนการปลูกในกระถางก็ไม่ยุ่งยากเลยนะคะเพื่อนๆ ให้เลือกใช้กระถางทรงสูงขนาด 10-18 นิ้วนะคะ และดินที่ใช้ควรผสมปุ๋ยคอกหรือปุ๋ยหมักและแกลบผุในอัตราส่วน 1:1:1 นะคะ และควรเปลี่ยนกระถาง 1-2 ปีต่อ 1 ครั้ง เพื่อให้เขาเจริญเติบโตได้ดีนะคะเพื่อนๆ และในการดูแลต้นวาสนานั้น ในการให้น้ำ เขาเป็นพืชที่ต้องการน้ำแค่ปริมาณปานกลางนะคะ อาทิตย์หนึ่งให้น้ำเพียงแค่ครั้งหรือ2ครั้งก็เพียงพอนะคะ และต้องหมั่นคอยดูไม่ให้มีน้ำขังแฉะบริเวณรอบโคนต้นด้วยนะคะ และในเรื่องของแสงแดดนั้น เขาเป็นพืชที่ชอบแสงแดดอ่อนรำไรนะคะ สามารถอยู่ได้ทั้งที่กลางแจ้ง แต่ว่าถ้าโดนแดดแรงๆจะทำให้ใบของเขาไหม้ได้นะคะ และนอกจากนี้เราก็สามารถปลูกในบ้านหรือในสำนักงานได้ด้วยนะคะ แต่ใน1อาทิตย์ก็ควรจะเอาเขาออกมารับแสงแดดประมาณอาทิตย์ละ 1-2 ครั้งด้วยนะคะเพื่อนๆสำหรับในการให้ปุ๋ยนั้นให้ใช้เป็นปุ๋ยคอกหรือปุ๋ยหมักก็ได้นะคะเพื่อนๆ ประมาณเดือนละ1ครั้งตามความเหมาะสมนะคะ ให้ดูที่ต้นไม้เราด้วยนะคะเพื่อนๆ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆ ชอบกันบ้างไหมคะ ต้นวาสนา ต้นไม้แห่งโชคลาภ ต้นไม้มงคลที่มีความสวยงามโดดเด่น และด้วยชื่อที่เป็นสิริมงคล จึงเป็นต้นไม้ยอดนิยมอีกหนึ่งต้น ที่ใครหลายๆคนก็ต่างนิยมปลูกกันนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบก็ลองหามาปลูกดูนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมจนจบคลิปนะคะ เจอกันใหม่กับสาระดีๆในคลิปต่อๆไปนะคะเพื่อนๆ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ